ฟูเดลี่ จันแตกแล้วนะคะทุกคน ฟูเดลี่ออกจันมาเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ออกจันมาได้ สิบกว่าวันแล้วนะคะ วันนี้จันแตกแล้ว ได้เวลาผสมเกสรแล้วนะคะ ต้นนี้นับจากลงดิน อายุหนึ่งปีแปดเดือนนะคะ ต้นเขาจะโตนะคะ เพราะว่าเราเลี้ยงไว้ในกระถางสามปีนะคะ กว่าจะลงดินนะคะ แต่ว่าการนับอายุก็คือนับจากที่ลงดินนะคะ จันนี้เป็นจันที่สองนะคะ เพิ่งออกมาปีแรกนะคะ ฟูเดลี่ ยังไม่เคยชิมรสชาตินะคะ แต่ข้อดีของฟูเดลี่ก็คือออกก่อนบาฮีนะคะ แต่ในความเป็นจริงฟูเดลี่ต้นนี้มาหลังสุดนะคะ บาฮีออกมามาแล้ว บาฟูเดลี่เพิ่งเห็นมานะคะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าสภาพภูมิอากาศ อาจจะทำให้ต้นไม้เรา มีการเปลี่ยนแปลง นิดนึงนะคะ ตัวนี้โตนะคะฟูเดลี่ เดี๋ยวเราจะทำการผสมเกสรกันวันนี้นะคะ หนึ่งจัน อีกอีกหนึ่งจันเดี๋ยวเรารอให้แตกก่อนนะคะแล้วค่อยผสมนะคะ พอเห็นจันออกมาแล้วก็จะทำการแต่งหนามนะคะ แบบนี้นะคะ ถ้าเราไม่แต่งหนามเราจะเข้าใกล้เขาไม่ได้เลยนะคะ หนามเขา แหลมมากเลยนะคะ ดูหนามเขานะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะ ถ้าทิ่มเจ็บปวดมากเลยนะคะ พยายามอย่าให้โดนทิ่มนะคะ แต่พยายามยังไงก็โดนอยู่ดีนะคะ โดนทุกวันถ้าเข้าทุกวันก็โดนทุกวันนะคะ โดนทิ่มนะคะ ไม่หนามก็ ปลายใบตัวนี้นะคะ แหลมคมนะคะ ค่ะเดี๋ยว จะผสมเกสรก่อนนะคะ อุปกรณ์เราก็เตรียมมาแล้วนะคะนี่นะคะ อุปกรณ์เราก็จะมี กระบอกฉีดน้ำกรรไกร กระบอกฉีดเกสรแล้วก็ใช้ถุงพลาสติกห่อก่อนนะคะ สักวันสองวัน สามวันนะคะ เพื่อกันฝนกันลม พัดปลิวชำระล้างเกสรของเราออกไปนะคะ จันไม่ค่อยยืดนะคะต้นนี้ ดูนะคะ แค่ประมาณนี้เองนะคะ แตกแล้วนะคะ ค่ะพบกับสวนสายฝนอินทผลัมในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ